ยางรั่วยางรั่วนะครับ แบบแบนเลยอ่ะ อยู่ในป่าอยู่ในเขาด้วย สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับชัย Day Off ครับรอบนี้นะครับชัยก็มีทริปจะไปเที่ยวปิกนิกนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าวิวที่จะไปดูเนี่ยเป็นวิวเหมือนนิวซีแลนด์เลยนะครับไม่ได้พูดเวอร์นะแต่ถ้าถามว่าใครให้สมญานามนิวซีแลนด์เนี่ยชัยเป็นคนตั้งเองนั่นแหละที่ที่อื่นเขายังมีวิวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเหมือนแกรนด์แคนยอนชัยก็เลยตั้งเป็นนิวซีแลนด์นี่แหละรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขี่ Honda CBR ไปส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย_day off เพจ Facebook ชัย Day Off Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูดีกว่ากับปิกนิกวิวนิวซีแลนด์ไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้กำลังจะไปเที่ยวแบบชิลๆนะครับ แวะเติมน้ำมันก่อนเลยครับ รอบนี้ชัยอยู่แถวแก่งกระจานนะครับ กำลังจะขี่ไปหาสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งบังเอิญเจอรอบที่แล้วนะครับที่มาที่แก่งกระจาน บรรยากาศที่กำลังจะได้เห็นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าให้เต็ม10เลย เป็นวิวเนินเขาแล้วก็ทุ่งหญ้าครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยแวะดูวิวข้างทางก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยธรรมชาติเขียวดีจริงๆ นั่งพักเสพบรรยากาศอยู่สักแป๊บหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปออกเดินทางกันต่อนะครับ แบบที่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับว่ารอบนี้จะไปเที่ยวเนินเขาแล้วก็ทุ่งหญ้าครับ เอาจริงๆเลยส่วนตัวของชัยเนี่ยมีความรู้สึกว่าวิวที่กำลังจะได้เห็นเนี่ยเหมือนไปเที่ยวเมืองนอกเลยครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ขนาดวิวสองข้างทางเนี่ยก็ยังสวยเลย ส่วนวิวที่ชัยบอกว่าเหมือนเมืองนอกจะเป็นไงเนี่ยไปชมกันเลยดีกว่า ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ และสถานที่นี้ก็คือทุ่งหญ้าและเนินเขาแก่งกระจานครับ feel คล้ายๆกับไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะครับ มองเห็นเป็นเนินเขาไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วก็มีภูเขาแล้วก็ทิวสนเป็น background ด้วยครับ วันที่ไปโชคดีมากๆนะครับที่ไม่เจอฝน แถมยังอากาศดีด้วย ตรงนี้จะเป็นถนนทอดยาวไปไกลเลยนะครับ แล้วที่เพื่อนๆเห็นไปสุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ยจะเป็นภูเขาของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ แบบที่บอกนะครับว่าตั้งใจจะมาปิกนิกนะครับ รอบนี้ก็เลยเตรียมอะไรมากินนิดนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอเสพบรรยากาศก่อนสักแป๊บหนึ่งครับ สวยจริงๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้จริงๆหาไม่ได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับไปเตรียมอาหารกันดีกว่า อาหารที่เตรียมมาปิกนิกรอบนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เตรียมเป็นกาแฟกับเบอร์เกอร์นะครับ จริงๆอาหารเนี่ยก็ว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าดีกว่านะครับที่ได้กินท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ นั่งเสพบรรยากาศอยู่สักพักก็กลับแล้วนะครับ
ตอนนี้ชัยก็กำลังจะเตรียมตัวกลับแล้วแหละ แต่ว่ายางรั่วนะครับ แบบแบนเลยอ่ะ
เกิดเหตุการณ์ยางรั่วนะครับ อยู่กลางป่ากลางเขาคนเดียวด้วยนะครับ
ยางรั่วครับ แบนอยู่ในป่าอยู่ในเขาด้วย ยางแบนแต่เลยนะครับ น่าจะเกิดจากเหยียบอะไรแถวนี้มานั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นก้อนหินเป็นเศษอะไรเยอะนะ เดี๋ยวชัยจะไปหาร้านเติมลมนะครับ แล้วก็ขี่ต่อไปหาร้านปะยางนะ ประมาณนี้แหละ
ตอนนี้ก็ขี่บดยางเข้ามาในเมืองเพชรบุรีนะครับ ห่างประมาณ 40 โลนะครับ ก็ตั้งใจจะเปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับ ยางหลัง จริงๆเคยรั่วประมาณ 2 รอบแล้วนะครับ ถือว่าใช้คุ้มแล้ว ตั้งแต่ทริปที่ไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนไปเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้เป็นการดูแลรถด้วยเข้าศูนย์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆหาร้านยางเนี่ยประมาณ 3 ร้านเลยนะครับ ยางไซส์130นะครับ ต้องออเดอร์ประมาณ 1 อาทิตย์ ก็เลยเปลี่ยนเป็น 120 ครับ เปลี่ยนเลยเพราะว่ารถต้องใช้ เส้นนี้เนี่ย 1,850 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นการดูแลรถนะครับ แล้วก็จะได้ขับขี่ปลอดภัยด้วยครับ เวลาขี่ไกลๆ เป็นไงบ้างครับกับ CHAIDAYOFF รอบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดแพลตฟอร์มใหม่ TikTok CHAIDAYOFF ใครที่เล่น TikTok ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้มีคนติดตามประมาณ 12,000 คนแล้วครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง CHAIDAYOFF ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วย แล้วก็รอบหน้าจะไปไหนก็รบกวนติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ